ย
แค่นี้แยกแม่มคิงเสือไก่กุ้ง้
ได
เอามึงเขย่าดิมึงเขย่ามึงเขย่ามึงกูแทงก่อนเขย่าด้วย แยกแม่มคิงเสือไก่กุ้ง ปั๊บ เปิดมาดิเปิดมาเป็นอะไร เปิดมา แยกแม่มคิงเสือไก่กุ้งไม่เป็นอะไร
3 2 1คือเก่า
อ๋อ
มันมี3 2 1เหมือนเดิม
ยังไงก็กินครับ
เล่นกับมึงก็เล่นยากไม่ได้เรื่องรวยกูอะ สภาพกูเหมือนลิเกอยู่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เตือนให้ฟังไงบอกว่าอย่าเล่น
ใครจะไปรู้ล่ะ
เล่นมึงก็ต้องเล่นแบบกูนี่ไม่ต้องลงทุน ยักอย่างเดียว
ไปแล้ว
โอ้เฮ้ย
ใครยักกูไปนะ
ฮะ
อ่ะแล้วเอาที่ใครอ่ะ
อะไร กูยักไปไง
เอายักไปแล้วกูเอาที่ใครอ่ะ
มึงจะเอาได้ไงมึงแทงไม่ถูก
อ้า
ถ้ามึงแทงถูกสิกูถึงต้องจ่ายมึงกูเล่นไม่เป็นหรอกนะ
ไอ้นี่โง่
จริงเหรอ
กูเล่นไม่เป็นหรอก
แต่มึงยักกูไปใช่ไหม
จริง
กูยักมึง
นี่โง่
เออแล้ว
กูเล่นไม่เป็นไง
เล่นไม่เป็นแล้วพอปุ๊บมึงไม่ต้องจ่ายกูไม่ต้องจ่าย
กูจะจ่ายมึงได้ยังไงในเมื่อมึงแทงไม่ถูก
เออ
ถ้ามันออก3 4 5สิกูต้องจ่ายมึง5 เท่า กูเล่นไม่เป็นนะ
แม่งรู้ด้วย5 เท่า ชำนิดชำนาญ
กูให้ถุงเท้ามึงคืนกูไม่ยึด
หมาเย้ว เราไม่เกี่ยว
ให้พี่เหรอ
ถ้ากูให้น้องเอาแล
เออให้นั่น้แหละเอา
ว
เอาแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
ไปเอาไปเอาไป
เอา
เออ
ขอเสียงปรบมือกับน้องหน่อยคร
เอั
บ
๊
เอาไปเอาไปถือไว้
พี่เพิ่งให้เองไปเมื่อกี้เนี่ย100อย่างเงี้ยนะ
นี่มา
มาใครเนี่ย มากับใคร
เอาอีกแหละเฮ้ย
ไม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย ไม่มี
ไม่รู้ มาไปทั่วเขาว่างี้ เดินมาเรื่อยๆก็ถึง
เอ้า เก็บไว้กินขนมเก็บไว้
ไม่ต้องให้หรอกเดี๋ยวมันก็ขอ
เก็บไว้
โอเค
อะไร พูดไม่รู้เรื่องเลยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล้อเล่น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 โอเค
พระเอก แบบเดียวจะตบเด็กเข้าแล้วพระเอกกู
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ใจหายแวบเลย
เธอชื่ออะไร
ชื่อดำดง
หันหน้ามาได้ไหมเราจะได้คุยกันรู้เรื่อง
ได้ หันไปได้แต่ว่าเธอต้องคุยกับเราคนเดียว โอเคไม่ต้องไปคุยกับมันเลยไอ้นั่นมันปัญญาอ่อน อะไรนั่นน่ะ ถ้าหายไปปุ๊บแล้วคุยกันได้ยัง
เฮ้ย
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ
ไม่ได้ฟังพูด
ทำไมหน้ามันต้องไป
พูด
ตัว
อะไร
ฟัง
อะไรอะ
พี่เติ้ล
หยุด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 
เธอปล่อยฉันเถอะเธอเป็นใครเนี่ยเธอปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เธอ
หยุดหยุด หยุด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 ฟัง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  เลยนะเจ๊
อย่าเข้ามานะ
เอา
ว้ายอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
พี่เติ้ล
ออกไป ไป
เฮ้ยอะไรพี่เติ้ล
ไป ไป ออกไป
มาแล้วโอ้โห
ไป ไอ้อะไรเกาะกูไม่รู้
เฮ้ย
ไอ้ดำดงเกาะกู
โอ้ย
ไอ้ ไอ้ไป
เฮ้ย
ไป ไอ้ไปเฮ้ยตัวอะไรเกาะไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย
ออกไป
อะไรของมึงเนี่ย
ออกไป
พี่เติ้ล
ไป
พี่เติ้ล
มันหนีอะไรวะ
มัน ไม่รู้อ่ะมันนึกว่าดำดงวิ่งตามมันมั้ง
แล้วเป็นยังไง
ไม่จะวิ่งเลยก็นั่งอยู่เนี่ย
พี่เติ้ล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 อยู่ไหนพี่เติ้ล
โอ้โห
มันวิ่งหนีใครวะ
มันเป็นบ้าหรือมั้ง
มันวิ่งหนีกันเองเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อย่าตามกูมา อย่าตามกูมา
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
กางเกงไม่อยู่แล้ว
กางเกงในสีเหลือง
เฮ้ย มึงไปถอดกางเกงมันทำไมวะใครวะน่ะลูกใครน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ลูกเธอเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เติ้ล
เด็กอยู่ในป่า
พี่เติ้ลเฮ้ยพี่เติ้ล
โอ้โหมันวิ่งหนีอะไรไอ้มอส
อย่าตามกูมา ออกไป
อ๋อโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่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  มานี่มานี่ยิวยิวยิว ยิวมานี่มานี่มา
อ๋อ
ไปวิ่งหนีมันทำไมนั่นน่ะรู้สึกกางเกงในรัดเป้าเลยแด้
ไม่
โอ้ยมานั่งคุยกันที่
ยิว
ชีวิตนะอยู่เอ้ย เอา ทำไมไม่แต่งตัวดีๆล่ะ อมอะไรไว้ในปากนั่นน่ะ
ฟันเหยิน
ถามว่า อมอะไรไว้ในปาก
หนูฟันเหยิน
ดูฟันหยุนไปบอกดูฟันหยุน
อยากเล่นลิเกไหม
ไม่อยาก
แล้วถ้าได้ตังค์เนี่ยได้รางวัลเนี่ยจะเอาตังค์มาทำอะไร
ไปเที่ยวหลี
เฮ้ย ใครพาไปเนี่ยยิว
เต้น
โอ้โห แสบจริงๆ music ให้น้องยิวนะ
เอา music นะโชว์สักหน่อยหนึ่งอ้าว ฮึบ
เฮ้ยจะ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 โอ้โห
ฮึบ
เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ร้องก่อนได้ไหม
ร้องก่อนลิเกได้ไหม
ร้องก่อนสักนิดดึงลำด้วยนะนี่เกลืองหวานหวานเอาลำ นี่เกลืองหวานหวานจ้า เอายืนขึ้นลำไปดี เอา
ขอบคุณรางวัลที่ให้ที่เก็บเอาไว้ทำฟัน
ขอบคุณรางวัลที่ให้มันจะเก็บเอาไว้ทำฝันไปทุงเลเข้าสวยๆลำด้วยครับ
นี่ โอ้โห
เอาตาลำมาลำมาเดินด้วยเดิน น้องงิวมาแล้วน้องงิวมาแล้วน้องงิวมาแล้วจ้าน้องงิวมาแล้วน้องงิวมาแล้วน้องงิวมาแล้วจ้า เอาลำลำแล้วเดินไปด้วยลำไปเดินไป ยิ้มหวานหวานลำไปยิ้มหวานหวาน ไป ไปเดินไปเดินไปเฮ้ย แม่งเอ้ย อุ้ยมาไปไป ไป